สวัสดีค่ะ แม่หยกจากช่อง Mommy Everything ค่ะ วันนี้นะคะ แม่หยกเนี่ยจะมารีวิวกระเป๋าเก็บความเย็นที่แม่หยกกำลังใช้ในการปั๊มนมแล้วก็ทำนมสต๊อกอยู่นะคะ นั่นก็คือ กระเป๋าปั๊มนมจากแบรนด์ B-KOOL ค่ะ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่ใช้ในการเก็บความเย็นนะคะ ช่วยทำให้นมแม่นะคะ ไม่เสียง่ายนะคะ ซึ่งรุ่นที่แม่หยกเลือกใช้นะคะ ก็คือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์เลยค่ะ นั่นก็คือรุ่น Soulmate โฟร์ ค่ะ ซึ่งเหตุผลที่แม่หยกเลือกใช้กระเป๋าเก็บความเย็นรุ่นนี้นะคะ ก็เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมีคุณสมบัติคือสามารถเก็บความเย็นได้อย่างยาวนาน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง โดยเก็บความเย็นที่อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่านมแม่จะเสียง่ายเลยค่ะ โดยที่กระเป๋าเนี่ยสามารถแยกได้นะคะ เป็นสองใบนะคะ ซึ่งชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถใช้เก็บนมแม่ที่ปั๊มได้นะคะ รวมทั้งกรวยปั๊มนมนะคะ แยกเก็บออกจากตัว กระเป๋าชั้นบนนะคะ ซึ่งเราสามารถใส่เครื่องปั๊มนมนะคะ สายปั๊มนมนะคะ แบตเตอรี่ชาร์จนะคะ รวมทั้งผ้าคลุมให้นมนะคะ ซึ่งของใช้พวกนี้ ก็จะไม่มาปนเปื้อนกับกรวยปั๊มนมนะคะ ที่เราใส่ไว้ชั้นด้านล่างนะคะ ก็จะช่วยเป็นการลดการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ที่จะเข้าไปปะปนกับน้ำนมหรือว่ากรวยปั๊มนมของเราค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่ใช้งานต่อแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะนำกระเป๋าของเราเนี่ยไปใส่ของอย่างอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของร้อนหรือว่าของเย็น หรือว่าเพิ่มเติมอีกนิดนะคะ สิ่งที่ทำให้แม่หยกเนี่ยคิดว่าแบรนด์ B-KOOL เนี่ยแตกต่างจากกระเป๋าเก็บความเย็นยี่ห้ออื่นก็คือ การที่กระเป๋า B-KOOL เนี่ยมีฉนวนเก็บความเย็นที่หนาค่ะ ทำให้นะคะ แม่หยกมั่นใจได้ว่าเครื่องปั๊มนมของแม่หยกเนี่ยจะไม่โดนความเย็นจากเจลเก็บความเย็นหรือว่าคูลแพ็คเนี่ยทำร้ายทำให้เครื่องปั๊มนมเสียค่ะ ก็เลยเป็นอีกข้อหนึ่งนะคะที่แม่หยกเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกใช้กระเป๋าเก็บความเย็นยี่ห้อนี้ค่ะ เดิมทีนะคะ แม่หยกเนี่ยไม่ใช่นักปั๊มนอกบ้านนะคะ แต่เป็นคุณแม่นักปั๊มในบ้านนะคะ ที่ชอบตื่นมาปั๊มนมตอนกลางคืนค่ะ แต่เนื่องด้วยว่าเราเนี่ยเป็นแม่ลูกอ่อนนอนน้อยนะคะ มีลูกเยอะ กลางวันก็ไม่ค่อยได้นอน กลางคืนก็อดนอนอีกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่หยกก็เลือกที่จะ เก็บ กรวยปั๊มนมนะคะ แล้วก็นมสต๊อกที่ปั๊มได้เนี่ยในกระเป๋า B-KOOL Soulmate โฟร์ รุ่นนี้ค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยห้องนอนกับตู้เย็นเนี่ยอยู่ไกลๆค่ะ ตามหลักการเก็บนมแม่นะคะ ถ้าเราสามารถเก็บรักษานมแม่นะคะ ที่อุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศา เราจะสามารถเก็บนมแม่นะคะ เป็นเวลายาวนานได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ตามหลักการขององค์การอนามัยโลกนะคะ หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะ ดังนั้นนะคะ แม่หยกก็เลยเลือกที่จะเก็บนมแม่นะคะ ไว้ในกระเป๋า Soulmate โฟร์ รุ่นนี้ของ B-KOOL ค่ะ เนื่องจากว่าสามารถที่จะรักษาอุณหภูมินะคะ ได้น้อยกว่า สิบห้า องศานะคะ ยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยค่ะ ดูกันนะคะว่าภายในกระเป๋าเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็น อ่า ช่องเก็บความเย็นนะคะ ชั้นบนนะคะ แล้วก็ชั้นล่างนะคะ ซึ่งชั้นบนเนี่ยแม่หยกก็จะใส่ อ่า ตัว เครื่องปั๊มนมนะคะ นี่นะคะ แม่หยกก็จะใส่เครื่องปั๊มนมนะคะ ซึ่งใส่ในถุงนะคะ เป็นตัว เครื่องปั๊มนมกับสายปั๊มนมนะคะ มีผ้านะคะ ผ้าคลุมปั๊มนมนะคะ อีกทีหนึ่ง อ่ะ จะเห็นได้ว่าฉนวนกันความเย็นนะคะ หนานะคะ ต่อไปชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างเนี่ย อ่า ตัวกระเป๋านะคะ ก็จะมีช่องข้างหน้านะคะ ซึ่งเราสามารถใส่ของอะไรก็ได้นะคะ ของใช้กระจุกกระจิกนะคะ อุปกรณ์อะไรต่างๆก็ได้นะคะ อ่า อันนี้ก็คือด้านข้างนะคะ สามารถใส่เป็นขวดเก็บน้ำนมหรือว่าถุงเก็บน้ำนมก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะใส่ได้เลยนะคะ ส่วนชั้นข้างล่างนี้นะคะ นี่เราก็จะเก็บกลวยปั๊มนมนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลวยปั๊มนมที่เราใส่เข้าไปกับตัวคูลแพ็คนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น เจลเก็บความเย็นหรือคูลแพ็คนะคะ ซึ่งถ้าจะให้พร้อมใช้งานนะคะ ก็คือให้นำไปแช่ช่องแช่แข็งนะคะ สักประมาณหนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้เจลเก็บความเย็นเนี่ยทำงานได้ดีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แถมมากับกระเป๋านะคะ เป็นของ B-KOOL เช่นกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำนมนะคะที่ปั๊มเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไป ในช่องที่มีเจลเก็บความเย็นนะคะ เจลเก็บความเย็นที่แม่หยกใส่ก็คือมีสอง สองชิ้นนะคะ หรือใครจะใส่เพิ่มอีกก็ได้นะคะ แล้วก็จะเสียบแท่ อ่า เขาเรียกว่าเป็นแท่งวัดอุณหภูมินะคะ ที่แถมมากับกระเป๋านะคะ ไว้ตรงฉนวนเก็บความเย็นตรงนี้นะคะ ติดกับ อ่า ตัวคูลแพ็คนะคะ ก็คือเราจะรู้ได้ไงอะว่าอุณหภูมิ ในกระเป๋าเนี่ยมันต่ำกว่า สิบห้า องศา นะคะ ก็คือ อ่า มันจะขึ้นเป็น แถบสีแดงนะคะขึ้นมา ก็คือตอน ก็คือบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิในกระเป๋าเนี่ย ต่ำกว่า สิบห้า องศานะ คืออยู่ที่ประมาณ สิบ องศาหรือ สิบเอ็ด องศานะคะ ก็คือจะบอกอุณหภูมิคร่าวๆนะคะ นี่นะคะ อ่า โอเค ตอนนี้ก็คือถือว่าต่ำกว่า สิบห้า องศาอยู่นะ แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยสามารถสะพายได้สองแบบนะคะ ก็คือสะพายหลังก็ได้นะคะ สะพายข้างก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าสะพายหลังกับสะพายข้างเนี่ยทำยังไงนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะถ้าเรากลับสมมติว่าเรากลับด้านนะคะ เราก็จะเห็นสายสะพายข้างหลังเนาะ นี่นะคะ สายสะพายข้างหลัง อันนี้สำหรับสะพายหลังนะคะ ส่วนสายตรงนี้นะคะที่เชื่อมกับกระเป๋าข้างบนเนี่ย นี่นะคะ ที่เชื่อมกับกระเป๋าข้างบนเนี่ย ก็สามารถสะพายข้างได้นะคะ ถ้าสมมุติว่า เราจะสะพายแบบใบเดียวจบอะคือไม่แยกกระเป๋าเป็นสองใบ เดี๋ยวทำให้ดูว่ามันแยกกระเป๋า สองแบบได้ยังไงนะคะสอง แยกถือเป็นกระเป๋าสอง สองใบได้ยังไงนะคะ ก็คือจะมีซิปอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็แกะซิป เนี่ยแกะซิปด้านหลังตรงนี้ออกนะคะ นี่นะคะ ก็ ดึงไปจนสุดเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวกระเป๋าก็จะเลื่อนออกจากกันค่ะ ก็จะได้เป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะคะ อย่างนี้ นี่ นะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งค่ะ อันนี้คือกระเป๋าด้านล่างที่เราเก็บกลวยปั๊มนมแล้วก็น้ำนมของเรานะคะ สำหรับวิธีทำความสะอาดกระเป๋าใบนี้นะคะ เนื่องจากกระเป๋าใบนี้ไม่สามารถนำเข้าเครื่องซักผ้านะคะ ได้เพราะว่าจะทำให้ตัวกระเป๋านะคะเสียทรงนะคะ รวมทั้งฉนวนกันความเย็นเนี่ยเสียได้ ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ทำความสะอาดนะคะ โดยการใช้ผ้าชุบน้ำให้หมาดๆ หรือใช้แปรงสีฟันนะคะ ชุบน้ำนะคะ เช็ดทำความสะอาดภายนอกนะคะ แล้วนำไปผึ่งลมนะคะ ให้แห้งนะคะ และตัวซับข้างในนะคะ รวมทั้งฉนวนกันความเย็นเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้ผ้าชุบน้ำนะคะ เช็ดนะคะ แล้วนำไปผึ่งแดดอ่อนๆ หรือลมให้แห้งค่ะ สรุปนะคะ ถือว่า กระเป๋า B-KOOL รุ่น Soulmate โฟร์ รุ่นนี้นะคะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มเลยค่ะ เพราะถือว่าเป็นกระเป๋าเก็บความเย็นที่เก็บอุณหภูมิ รักษาอุณหภูมิของนมแม่เนี่ยได้อย่างยาวนานนะคะ ถึงแม้ว่าไม่มีตู้เย็นก็สามารถเก็บนมแม่ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าไม่ใช้กระเป๋าใบนี้แล้ว สามารถนำไปเก็บรักษา อย่างอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าใส่สิ่งของต่างๆ พกพาออกไปนอกบ้านก็ได้สะดวกง่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ ดีไซน์ จบครบในใบเดียวนะคะ สามารถที่จะสะพายหลังก็ได้ สะพายข้างก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่หนักนะคะ น้ำหนักเบานะคะ ตอบโจทย์คุณแม่ๆยุคใหม่ที่เป็นคุณแม่นักปั๊มนอกบ้านหรือในบ้านได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ โอเคสำหรับคุณแม่ท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกระเป๋าใบนี้นะคะสามารถติดต่อสอบถามนะคะได้ที่ เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 นะคะ b cool kid com นะคะหรือ Facebook นะคะ Bkool Cooler Bag นะคะหรือ ไลน์ at Bkool Cooler Bag นะคะ หรือถ้าคุณแม่ท่านไหนอยากจะได้เบอร์โทรศัพท์นะคะหรือรายละเอียดอื่นๆนะคะแม่หยกจะใส่ไว้ใน ใต้คลิปวิดีโอข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่หยกขอลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แม่หยกด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปดีๆนะคะแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่หยกก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ